ปีใหม่วรยาคำวัดนะครับผม เดินมาที่ไมค์เลยนะครับ โอเคครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับผมคุณมีหมายเลขหนึ่งถึงหกเลือกหมายเลขอะไรครับ
หมายเลขห้าค่ะ
หมายเลขห้านะครับ เป็นคำถามจากดรสุนันท์ตระกูลโชคเสถียรผู้บริหารสโรชาคลินิกและมหาวิทยาลัย North Bangkok ครับผม ถ้าพร้อมแล้วเชิญถามคำถามได้เลยครับ
ฮัลโหลฮัลโหลคำถามแรกเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับรัฐศาสตร์นะลูก มันเป็นเรื่องของการเมือง การปกครอง แล้วก็เรื่องของสงครามนะคะคำถามมีอยู่ว่า หากคุณสามารถพูดเพียงประโยคเดียว ต่อผู้นำประเทศที่กำลังทำสงครามหรือความขัดแย้งกัน คุณจะพูดว่าอะไรคะ เชิญค่ะ
ถ้าปีใหม่ได้มีโอกาสพูดแค่เพียงประโยคเดียวนะคะ ปีใหม่จะพูดคำว่ายุติค่ะ ยุติการทำสงคราม มารักและปองดองกัน ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับหมายเลขห้าคุณปีใหม่วรยาคำวัดด้วยครับ เอาละฮะท่านแรกผ่านไปแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ท่านที่สองกันเลยดีกว่านะครับผมกับหมายเลขสิบคุณดรีมอาริยากรสุขพิทักษ์ครับ สวัสดีครับคุณดรีมพร้อมหรือยังฮะ
พร้อมค่ะ
ครับผมตอนนี้คุณมีคำถามหมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่และหกครับเลือกหมายเลขอะไรครับ
หมายเลขสองค่ะ
หมายเลขสองนะครับผมจากคณะกรรมการของเรานะครับคุณอิสรีภัยพินิจนะครับผู้จัดการทั่วไปพลอยระดาคลินิกครับ
หากคุณได้ออกแบบเมืองในฝันที่ไม่ได้เน้นแค่ตึกสูง แต่เน้นความสุขของผู้คน เมืองนั้นจะมีอะไรเป็นหัวใจคะ
I can uh, answer in English, right? Okay. <laughs> So if I can build one city, I would build with trust and belief, because this is the foundation of everybody. And if we have this, and I think it will help our city better in the future. Thank you.
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับหมายเลขสิบคุณครีมอาริยากรสุขพิทักษ์ด้วยครับ เป็นคำตอบที่ดีมากๆเลยนะครับผมและได้ใจความเอาละฮะต่อมากันที่ท่านที่สามกันเลยดีกว่านะครับผมกับหมายเลขหนึ่งคุณเซราดวงเดือนคอลเลนส์ครับ เรียนเชิญนะครับ ตอนนี้เหลือคำถามที่ หนึ่ง สาม สี่ และ หก ครับ คุณเซราเลือกคำถามอะไรครับ
หมายเลขหกแล้วกันค่ะ
หมายเลข หก นะครับผมจากคณะกรรมการของเราคุณวีรยุทธ์อนุจิตอนันต์นะครับ รองประธานหอการค้าจังหวัดระยองและมาตันไทยครับ
ครับคำถามนะครับ อะไรคือการกระทำเล็กๆ ที่คุณทำประจำและเชื่อว่าเมื่อทำต่อเนื่องจะเปลี่ยนโลกได้
สิ่งเล็กๆที่ซาร่าเชื่อว่าเราสามารถทำได้และสามารถเปลี่ยนโลกได้นะคะ คือรอยยิ้มค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะมีวันที่แย่และรู้สึกท้อ แต่เมื่อเราส่งรอยยิ้มให้ใครที่เป็นวันที่มืด มันอาจจะเป็นแสงสว่างของเขาในวันนั้นก็ได้ค่ะ แล้วเขาก็อาจจะส่งต่อรอยยิ้มนั้นไปให้กับอีกคนหนึ่งที่ก็มีวันที่มืดเช่นเดียวกัน ให้มันแสงสว่างขึ้นมา ฉะนั้นการที่เราทำแบบนี้มันจะทำให้โลกของเราน่าอยู่และอบอุ่นขึ้นยิ่งมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับหมายเลขหนึ่งคุณเซราดวงเดือนคอลลินส์ด้วยครับ ตอบได้เยี่ยมมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ท่านที่ สี่ กันเลยดีกว่านะครับ กับหมายเลข สอง คุณสนุกเบญจนัทอักษรศรีครับ ตอนนี้นะครับผมเหลือ สามคำถามเท่านั้นครับ หมายเลข หนึ่ง สาม และ สี่ ครับ
หมายเลขสี่ค่ะ
เป็นหมายเลข สี่ นะครับผมเป็นคำถามจากคุณเดวิดแคลเวตผู้บริหาร Eastern Resorts ระยองครับ
Hi. If you had a chance to write a chapter in a Thai school manual, what would that be about?
เดี๋ยวขออนุญาตแปลเป็นภาษาไทยนะครับผมคำถามจากคุณเดวิดนะครับผมก็คือหากคุณมีโอกาสเขียนบทเรียนหนึ่งบทลงในหนังสือเรียนของเด็กไทย คุณจะเขียนเกี่ยวกับอะไรครับ
นุกจะเขียนเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมค่ะ เพราะว่าในปัจจุบันนี้มลพิษเยอะมากๆเลยค่ะ และอยากให้เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมค่ะ ว่ามันสำคัญกับเราขนาดไหนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับหมายเลข สอง คุณสนุกเบญจนัทอักษรศรีด้วยครับ เอาละฮะ ใกล้ที่จะครบแล้วนะครับสำหรับ Top หก ของเรา เพราะฉะนั้นท่านต่อไปขอเรียนเชิญนะครับ หมายเลข สาม คุณโมสุนิสาผินกลับครับผม เอาละฮะคุณโมตอนนี้คุณเหลือแค่ สองคำถามเท่านั้นนะครับผม หมายเลข หนึ่ง กับหมายเลข สาม คุณเลือกหมายเลขอะไรครับ
โมขอเลือกเลขหนึ่งค่ะ
หมายเลขหนึ่งนะครับผมเป็นคำถามจากคุณปรยาธนศรีสืบวงศ์ประธานบริษัทปรยา Prosperity ครับ
ค่ะคำถามนะคะ ถ้าหากคุณมีโอกาสได้เป็นนายกรัฐมนตรีของไทยหนึ่งวันคุณอยากทำอะไรคะ
ค่ะ ถ้าโมได้มีโอกาสที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีหนึ่งวันนะคะ สิ่งที่โมจะทำจริงๆ คือการรับฟังเสียงของประชาชนทุกคนค่ะ ว่าความสำคัญของทุกคนที่ต้องการจริงๆ คืออะไร เขาต้องการอะไรขาดแคลนอะไร เพราะโมรู้สึกว่านี่เป็นหน้าที่สำคัญที่สุดที่นายกรัฐมนตรีควรจะทำสำหรับประชาชนประเทศไทยทุกคน เพราะเมื่อเรารับฟังเสียงของประชาชนว่าเขาต้องการอะไรแล้วเรานำมาพัฒนาและปรับปรุงได้จริง น่าจะถือว่าเป็นการตอบโจทย์สำหรับการเป็นนายกรัฐมนตรีที่จะทำให้คนในประเทศไทยเนี่ยมีความสุขในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับหมายเลข สาม คุณโมสุนิสาผินกลับด้วยครับ เอาละฮะ และตอนนี้นะครับผมเราก็เดินทางมาถึงคนสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ Top หก ของเรานะครับผม เพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับหมายเลข แปด คุณเนยสมิตาแซ่จิวครับ คุณเนยพร้อมไหมครับ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมค่ะ แล้วก็ไม่ได้เลือกคำถามด้วย พร้อมค่ะ
<laughs> โอเคครับผมซึ่งคำถามของคุณนะครับจะมาจากคุณอิสราคานิโยที่ปรึกษา Bangkok Smart Clinic ครับ
ครับคำถามนะครับ ในวันที่โลกของเราก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว คุณคิดว่าใครคือกลุ่มคนที่เราควรหันกลับไปฟังให้มากที่สุด เพื่อให้ความก้าวหน้าเดินไปอย่างพร้อมกับทุกคน ไม่ใช่แค่บางคน
สำหรับเนยนะคะ ถ้าสิ่งที่สิ่งแรกที่จะทำแล้วหันกลับไปฟังมากที่สุดเลย น่าจะเป็นเด็กยุคใหม่ค่ะ เพราะว่าเด็กยุคใหม่เนี่ยน่าจะมีความคิดที่แตกต่างหรือสร้างสรรค์ น่าจะพานำพาให้เราเนี่ยไปสู่อนาคตที่ก้าวไกลได้ สิ่งที่จะทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยก้าวไปข้างหน้าได้ไกลก็คือการเดินไปด้วยกัน ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับหมายเลข แปด คุณเนยสมิตาแซ่จิวครับผม And ladies and gentlemen, please give a big, big round of applause to our top six of Miss Universe ระยองปราจีนบุรี เอาละฮะตอนนี้